ดีครับที่ก็จะฝึกกันแล้วนะสวัสดีชาว PokeSaga กันทุกคนด้วยนะครับ แต่ชื่อจริงมันคือ Monster Battle โอเคนะครับ เราจะมาเล่น PokeSaga กันนะครับ รู้สึกว่าติด วันนี้ผมจะมารีวิวนี่ครับ ลิซาดอนครับผม เดี๋ยวน่าจะอีก เดี๋ยวผมจะทำคลิปคลิป เดี๋ยวสักคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าผมมีพัฒนาการได้ผมจะลงคลิปนะครับ นี่วันนี้เราจะมารีวิวนะครับลิซาดอนนะครับ เราจะมาที่ฝึกเออไม่ใช่ฝึก ผจญภัยนะครับ อืมเดี๋ยวนี้ได้ไหม จากนี้นะครับ จะมาลุยจะลุยกันด่านสุดท้ายนะครับดูว่าความเทพของลิซาดอนนะครับ โอเค ดูความเทพของลิซาดอน ปุ่ม ปล่อยให้มันตีกันก่อนนะครับ ปุ่ม เห็นครับฟรุมเห็นไหมครับ ตายรวดเลยนะครับ ฟิงฟิง ตึงหัวกระทืบ ล็อกฟลอร์ ลุง ครับ ชนะแล้วนะครับ ชนะแบบชิวๆได้นะครับชิวๆได้สี่ดาวนะครับถือว่าสุดยอดนะครับ กลับกันก่อนเฮ้ยเมื่อกี้ไอ้ตุ๊กตาเมื่อกี้เอาไปอัพไอ้ตัวเมื่อกี้ได้นะครับ ไอ้ตัวเขียวๆ มันชื่อเคียอะไรปะกูจำไม่ได้ปะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ อืม ตัวนี้หรือเปล่า ไอ้ตัวพืชนะครับไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ นี่หรือเปล่าไม่นะ ไม่นะ ใช่ตัวนี้ดีไหม เออนี่ไง ปิกาจู โอเค ผมจะใส่อะไรให้มันดีครับ นี่มันเอาไว้ใส่ให้ปิกาจูนะ ถ้ามันอันนี้อันนี้มันบวกสองครับ ดูก่อน แล้วตัวนี้ใส่ดีไหมเออจริงนะครับ ไปที่ฝึกนะครับแล้วไปที่ตรงนี้ นี่ครับสะสมคริสตัลนะครับ ในดูกลุ่มก่อนนะครับเปลี่ยนกลุ่มชนิดนึง มิวออกนะครับเอานี่เข้าไป ท้าทายนะครับท้าทายท้าทาย โอเคนะครับโอเคโอเค มันเสียงขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่กด subscribe ของผมนะครับแต่ว่า เทพนะครับ ไม่เทพพอกับซีบิงกับซีบิงนี่แบบโหดยิ่งกว่าผมหลายล้านเท่า เทียบไม่ได้เลยนะครับ โอเค ท่าไหนดีวะท่านี้ท่านี้ท่าแรกนะครับท่าแรกมันจะ รวบรวมพลังทั้งหมด พุ่งชนเป้าหมายเดียวสร้างความเสียหายธาตุธรรมดา Attack แต่ตัวเองจะได้รับความเสียหายจะท้อนกลับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอบเขตแบบเดียวพลังโจมตี สิบห้า สร้างความเสียหาย Attack ธาตุธรรมดา สาม สอง สาม เจ็ด หก บวก เจ็ดจุดเก้า แต้มนะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นสร้างความเสียหายได้หมื่นกว่านะครับ ใช้ท่านี้ครับ ปึ้ม โอเค นี่ครับ ด้านนี้เป็นท่าแห้งสำหรับท่ามังกรครับ ใช้กรงเล็บยักษ์แหลมคม ตัดโจมตีศัตรูแบบเดียว สร้างความเสียหายธาตุมังกร Special Attack นะครับ ขอบเขตแบบเดียวโจมตีหกสิบห้า สร้างความเสียหาย Special Attack ธาตุมังกร สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บวก แปดร้อยหกสิบ แต้มนะครับ ท่านี้ถือว่าแรงท่ามังกรนะครับ ปึ้ง โอ้โห เข้า สี่พัน ท่านี้ล่ะ ท่านี้คือท่าประกายระเบิดตัวเองนะครับว่าโหด ท่านี้ ท่านี้ขึ้นนะครับ ให้เป็นสีเขียวขึ้นขึ้นนี่คือโจมตีได้แรงนะครับ โยนหินใส่ฝ่ายตรงข้ามสร้างความเสียหายธาตุดิน Attack ขอบเขตแบบกลุ่มพลังโจมตี สามสิบ สร้างความเสียหาย Special Attack ธาตุดิน โอ้โห เยอะอยู่นะครับ โจมตี ปุ้ม สองพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ ท่านี้นะครับ ของตัวนี้ก็อะไรครับ ปล่อยละอองหลับไหลใส่ศัตรูลด Defense และ Speed Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ศัตรูแบบหลับไหลสองตา ขอบเขตแบบเดียวทางโจมตีสองนะครับ ลด Defense และ Special Defense ของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเพิ่ม Defense และ Special Defense สองร้อยสี่สิบหก แต้ม หลับไหล หลับไหล จะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้และถูก และถูก อ๋อ อ่านผิด และทุกรอบพื้น ฟื้นฟู เอช พี สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ และตื่นขึ้นเมื่อถูกโจมตีนะครับ ใช้ดูนะครับ อันนี้หินมันจะไม่หลับนะ เอ้า ไม่หนปึ้ง โอเคแล้วท่านี้เป็นท่าอะไรครับ กลิ้งโจมตีศัตรูแบบสร้างความเสียหายธาตุดิน Attack แต่ละครั้งหลังจากปล่อยสกินจะเพิ่มขึ้น ผลต่อเนื่องสามรอบนะครับ ขอบเขตแบบเดียวทางโจมตีสร้างความเสียหายธาตุดินนะครับ ลองดูครับ ปิ้ง ปิ้ง โอ้โห เอา ไอสัตว์แม่งเด้ง มีในเฟซบุ๊ก ผมจะไม่ให้ดูบัญชีนะครับ ผมจะไม่ให้ดูบัญชีนะ โอเค ผมไม่ให้ดูบัญชี ตอนนี้ผมอยู่นอกเน็ตนะ เน็ตเด้อ ไม่ ไม่ให้ดูบัญชีนะ อุ้ยอะไร ไม่ อุ้ยเสียสิ ไม่ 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 ไม่ให้ดูบัญชีนะครับ ลองล็อกอินครับลองล็อกอิน สัตว์ อ่ะ ให้ดูเถอะ อ่ะ โอเคครับ สัตว์ล็อกอินเกมก่อน อือหือ สัตว์อะไรอีกเนี่ย อะไรอีก อะไรอีก ไม่ใช่ บัญชี C H A N ใช่ นะครับ โอเคนะครับ ลองดู ดูว่าบัญชีนี้ปะ นี่ครับมันเป็น ไอ ดี เก่านะครับ แม่งกากนะครับ กากนะครับ สัตว์ เป็นบัญชี ปึ๊บอยู่ใน เฟซบุ๊ก โอเค ได้อยู่นะพอ พอพอจะได้อยู่แม่ง เกิดอาการผิดพลาดอะไรไม่รู้นะครับ โอเค เข้าใจละ เป็นไงมันไม่รู้นะครับ ฝากบอกของเกมโปเกมอนโกนะผมโดนแบนจากโปเกมอนนะ เพราะว่าแฮกนะครับ ไปแฮกโปเกมอนโกนะครับ ก็เลยโดนแบนนะครับ ใช้แอปสติ๊กครับ ก็เลยโดนแบนก็เลยมาเล่นเกมนี้แทนนะครับ ที่จริงก็ก็เกิดจะ cast โปเกมอนโกอยู่นะครับ แต่พอดีว่าโดนแบนนะครับ บุญไข่แป๊บ โอ้ยได้ห้าอัน โชคไม่ดีเลย โอเคนะครับ ดูก่อนดูก่อน จะใส่อะไรดีวะ นี่มังกรดีไหม ไม่นะ เออเอาใส่ เอาไปใส่กับตัวนี้ก็ได้นะครับ ธาตุมังกร ธาตุบิน ธาตุความมืด ได้รับ skill สิบเปอร์เซ็นต์เหรอ ลองใส่ดูนะครับ สักสี่หกถึงสาม ก็เหมือนเดิมนะ โอเค วิผมอยากให้วิวขึ้น ขึ้นเร็วๆนะครับ เอาลาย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 มา อยากให้วิวขึ้นเร็วๆทำยังไงดี มา ลองสู้ดู โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ไหวไหม งั้นก็ต้องไหวอะ คิดอยู่แล้วว่าไงก็ต้องไหว มา โอ้โหเลือดสี่หมื่น สี่หมื่นกว่า โอ้โห อือหือ สะใจไว้โอ้โห อือหือ อือหือ ฟิง ฟิง เอาไปมันครับ ไม่รู้ว่าหนึ่งดาบจะฆ่าได้ไหมครับมันมาลาเลนเจอร์ จะล้มได้ไหมครับหนึ่งดาบ ภายในหนึ่งดาบ อืม จะล้มได้ไหม ชิว อือหือ จะล้มได้ไหมหนึ่งดาบนี้หนึ่งดาบนี้ ฟิง หนึ่งดาบหนึ่งดาบได้ไหมไว้ตรงสามดาบ กี่ดาบ ดาบเดียว ดาบเดียวได้ไหม ดาบเดียว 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 ใกล้แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวลูก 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 ถ้ามีผล เราไปใช้มัน ปึ๊บดาบเดียวได้ไหม แพ้ โอ้โห โทชิระผมไม่ใช้สองดาบละ ต้องใช้สองดาบถึงจะชนะ ต้องใช้สองดาบ ต้องใช้สองดาบละ ต้ม สองดาบปึ้งปึ้ง ธาตุบินจะแพ้ธาตุหินธาตุดินอะไรนะครับจะแพ้นะครับ ตายไปละไอ้กบ ฟิง มิงดะบึงปึ้ง ชนะแน่ชนะโอเค ชนะแบบใสเจียว ชนะนะครับปุ้มชนะชนะชนะ ชนะเว้ยชนะชนะโอ้โหชนะเว้ยชนะ ดีใจว่ะ รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง จริงผมเคยเคยชนะไปหลายครั้งแล้วนะ โอเคผมขอตัดคลิปแป๊บนึง ก็โอเคนะกลับมาเมื่อกี้คนเรียกนะครับรับรับรางวัล ทุกครั้งนักล่า โอเคโอเค เออไปที่ตาครับเอาตาอะไรดี นี่ดีกว่าฟิง ถึงวันห้าร้อยได้พลังเพิ่มขึ้นนะครับใครที่อยากจะมาเป็นเพื่อนผมก็มาได้นะครับที่จะมาเป็นเพื่อนผมนะครับนี่เลยนี่นะครับไอดีนี่นะครับ คีรักนะครับ K E Y L U C K นะครับ ชื่อคี